بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้เป็นบทเรียนที่ยังคงอยู่ในเรื่อง ที่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องของความประเสริฐของการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติ ซึ่งเราอ่านกันมาจนถึงในตอนกลางของการอธิบายนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้พวกเรา บอกว่าผู้ใดก็ตามที่เขาปรารถนาอยากที่จะมีริสกีที่เพิ่มพูนอยากที่จะมีอายุที่ยืนยาวออกไปเนี่ยให้เขาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของเขา ซึ่งหะดีษบทนี้เนี่ยเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านบอกเราบอกว่า หะดีษบทนี้เนี่ยถ้ามองดูผิวเผินเนี่ยจะเป็นหะดีษที่ขัดกับอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลายุอัคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะ อาญาลุฮาเมื่อชีวิตหนึ่งชีวิตใดเมื่อความตายมาถึงเขาแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้มันล่าช้าออกไป แปลว่าเมื่อถึงเวลาตายก็จะต้องตายแปลว่าไม่สามารถที่จะยืดออกไปได้อีกแต่ในขณะที่หะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกว่าหากว่าเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติอายุจะยืดยาวออกไปอีกเชคก็เลยบอกว่าแล้วคำตอบของอายะห์อัลกุรอานกับหะดีษบทนี้เนี่ย สองหลักฐานนี้เราจะรวมกันยังไงจะอธิบายสองหลักฐานนี้ยังไง คราวนี้เชคก็เลยอธิบายให้ฟังพี่น้องว่าสองอายะห์นี้และหะดีษบทนี้สามารถที่จะตอบได้นะครับดังต่อไปนี้มีหลายความหมายด้วยกันคำตอบแรกนะครับหรือการอธิบายแรกของบรรดาอุลามะนะครับบรรดาอุลามะนะครับที่เชคซอเลห์ฟาซานได้ยกมาท่านบอกว่าอะไรท่านบอกว่าในหะดีษบทนี้เนี่ยบอกให้พวกเรารู้ว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้อย่างตายตัวแล้วไม่สามารถที่จะเพิ่มไปได้อีกแล้วและไม่สามารถที่จะลดน้อยลงไปได้อีกแต่ถ้าว่าการที่ใครก็ตามที่เขาเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติเนี่ยในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้อายุไขของเขาเนี่ยมีบารอกะห์ใช่ไหมครับฟะอินนัลลอฮะยุบาริกุละฮูฟีอุมริฮิบิตตออะติวัลค็อยริอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้การที่เขามีชีวิตอยู่นั้นน่ะมีบารอกะห์มีความจำเริญแปลว่าคนคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ด้วยกับการเชื่อฟังอัลลอฮ์และการปฏิบัติคุณงามความดีฉะนั้นที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขามีอายุยืนในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงจะทำให้คนคนนั้นมีชีวิตอยู่บนความดีงามถึงแม้ว่าคนคนนั้นอายุจะสั้นก็ตามแต่หากว่าคนคนนั้นมีอายุสั้นแต่ทำความดีมากนั่นเปรียบเสมือนกับอะไรพี่น้องเปรียบเสมือนกับคนคนนั้นมีอายุที่ยืนยาวใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นทำความชั่วล่ะ ใช่ไหมครับหากว่าคนคนนั้นทำความชั่วถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุสั้นทำไมพี่น้องประหนึ่งเหมือนกับว่าคนคนนั้นมีอายุที่ยืนยาวเพราะอะไรเพราะอายุที่น้อยเนี่ยแต่เต็มไปด้วยกับความชั่วเนี่ยเหมือนกับชีวิตของเขาเนี่ยมันยืดยาวเหลือเกินเพราะชีวิตของเขาทำไปด้วยอะไรพี่น้องทำแต่สิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นความหมายแรกนะครับที่บรรดาอุลามะอธิบายนะครับจึงหมายถึงอะไรหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาทำให้ชีวิตของคนคนนั้นมีบารอกะห์มีความจำเริญมีความจำเริญด้วยกับอะไรด้วยกับการเชื่อฟังอัลลอฮฺและรอซูลด้วยกับการทำคุณงามความดีนี่คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองเชคอธิบายบอกว่าความหมายในหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรอาลาฎอฮิริฮีความหมายตามตัวบทเลยพี่น้อง ความหมายตามสำนวนที่ท่านรอซูลพูดเลยอันนะฮูยุมัดดิดุฟีฮายาติฮีวะยุตวิลุอุมเราะฮูแปลว่าอะไรแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะยืดให้ชีวิตของเขาเนี่ยยืดออกไปอีกอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้อายุของเขาเนี่ยมันยืดยาวออกไปอีกนะครับส่วนคนที่ตัดสัมพันธ์เครือญาติอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยอายุขัยของเขาเนี่ยมันสั้นลงฉะนั้นความหมายในหะดีษบทนี้ก็ตรงตัวที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะมีอายุยืนยาวหรือการที่เราจะมีอายุสั้นลงนั้นมีสาเหตุและหนึ่งในสาเหตุนั่นคืออะไรพี่น้องนั่นก็คือการที่เราเชื่อมสัมพันธ์ในระหว่างเครือญาติของเราฉะนั้นเชคจึงบอกว่าหากว่าเราทำดีต่อเพื่อนต่อเครือญาติของเราเชื่อมสัมพันธ์ต่อเครือญาติของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เรานั้นมีอายุยืนใช่ไหมครับและหากว่าเราตัดสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของเราอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้อายุขัยของเรานั้นมันสั้นลงฉะนั้นทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นฉะนั้นในหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรหมายถึงความหมายตามที่ท่านรอซูลได้อธิบายไว้เลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดบันทึกเอาไว้ที่เลาฮิลมะห์ฟูซเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้อยู่ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่อดีตกาลแล้วว่าวันวันหนึ่งคนคนนี้บ่าวคนนี้เขามีชีวิตขนาดนี้แต่วันวันหนึ่งเขาจะเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของเขาเขาจะทำดีกับเครือญาติของเขาเขาจะปฏิบัติดีรักษาสิทธิที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อญาติใกล้ชิดของเขาอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ผลบุญตอบแทนคนคนนั้นโดยการทำให้เขาเนี่ยมีอายุยืนแปลว่าปกติแล้วเนี่ยหากว่าคนคนนี้ใช้ชีวิตตามปกติเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลารู้ตั้งแต่อดีตกาลแล้วว่าคนคนนี้จะมีอายุขัยเนี่ย50 ปี50 ปีตายแต่ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาปฏิบัติดีต่อญาติใกล้ชิดของเขาเขาไปมาหาสู่เขาทำดีด้วยใช่ไหมครับรักษาสิทธิที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อญาติใกล้ชิดของเขาอัลลอฮฺตะอาลาจึงตอบแทนคนคนนั้นโดยการให้เขามีอายุยืนจาก50เนี่ยเป็นเท่าไหร่เป็น60 ปียกตัวอย่างใช่ไหมครับฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลารู้ตั้งแต่อาซันตั้งแต่อดีตกาลพระองค์บันทึกเอาไว้ที่ไหนเลาฮิลมะห์ฟูซใช่ไหมครับว่าคนคนนี้จะตายตอนอายุ60ใช่ไหมครับบรรดาอุลามะบางท่านบอกว่าในขณะที่ มาลาอิกะฮ์บันทึกในตอนที่อยู่ในท้องเนี่ยใช่ไหมครับบันทึกว่าคนคนนี้จะตายตอนอายุ50แต่อัลลอฮฺตะอาลาบันทึกไว้ที่เราะฮิลมะห์ฟูซแล้วว่าคนคนนี้จะตายตอน60ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ที่เราะฮิลมะห์ฟูซเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่อยู่ที่บันทึกที่มาลาอิกะฮ์เนี่ยมาลาอิกะฮ์รู้ว่าคนคนนี้จะตายตอน50แต่ในขณะที่ระหว่างที่เขามีชีวิตเขาทำดีต่อญาติใกล้ชิดอัลลอฮฺตะอาลาจึงยืดอายุของเขาออกไปใช่ไหมครับจากเดิมต้องตายตอน50กลายเป็นว่าจะตายตอนอายุ60ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ที่เราะฮิลมะห์ฟูซเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนที่ไหนที่บันทึกของมาลาอิกะฮ์นั่นเองโดยที่เพราะอะไรเพราะมาลาอิกะฮ์ในบางเรื่องมาลาอิกะฮ์ไม่รู้ถึงสิ่งที่เร้นลับนั่นเองฉะนั้นนี่เป็นความหมายที่สองนั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มอายุของเขาเพิ่มจากเดิมที่เขาจะมีอยู่เพิ่มขึ้นไปเพราะการที่เขาเชื่อมสัมพันธ์ในระหว่างเครือญาติของเขาความหมายที่สามเชคบอกว่าอะไรพี่น้องในที่นี้ในอายะในหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรหมายถึงอัซซิกรุนญะมีลบะดะวะฟาติฮีหมายถึงหลังจากที่คนคนนี้เนี่ยตายไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนที่มีชีวิตอยู่หลังจากเขาเนี่ยเอ่ยถึงกล่าวถึงคนคนนี้ในสิ่งที่ดีฉะนั้นเชคจึงบอกว่าฟะยะกูนุกะอันนะฮูมุอัมมัรฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งตายไปแล้วและมีคนกล่าวถึงเขาในสิ่งที่ดีเนี่ยการกระทำเหล่านี้เนี่ยประหนึ่งเหมือนกับเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เพราะอะไรเพราะยังมีคนพูดถึงเราและเป็นการพูดถึงสิ่งที่ดีใช่ไหมครับและเชคก็บอกกะอันนะฮูยะอีชุบัยนันนาซิวะฮุวะมัยยิตุนประหนึ่งเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราอยู่เหมือนกับเราตายไปแล้วเนี่ยผมตายไปแล้วพี่น้องแต่ยังมีคนพูดถึงในสิ่งที่ดีฉะนั้นการที่ยังมีคนพูดถึงเราในสิ่งที่ดีเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับว่าเราเนี่ยยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนอยู่ทั้งที่เราเนี่ยตายหรือยังตายไปแล้ววะซาลิกะบิสซะนาอิอะลัยฮิประหนึ่งด้วยกับการที่คนรุ่นหลังเนี่ยกล่าวชื่นชมและชมเชยเราในสิ่งที่ดีวะบิซิกริฮิฟิลค็อยริดาอิมาและกล่าวถึงเราด้วยกับสิ่งที่ดีอยู่เป็นประจำฟะกะอันนะฮูฮัยยุนประหนึ่งเหมือนกับคนคนนั้นตายหรือยังเหมือนประหนึ่งเหมือนกับเขายังมีชีวิตอยู่ร่วมกับเราด้วยเหตุนี้เชคซอเลห์ฟาวซานจึงยกคำพูดของนักกวีคำพูดหนึ่งพี่น้องเขาพูดว่าอะไรเขาบอกอะฮซิลลินัฟซิกะฟีฮายาติกะซิกรอเขาบอกว่าในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่จงทำดีเพื่อตัวของเรา จงทำดีเพื่อตัวของเราในขณะที่เรามีชีวิตเพื่อที่คนอื่นเนี่ยจะกล่าวขวัญถึงเราใช่ไหมครับฟะซิกรุลินอินซานิอุมรุนซานิยุนฉะนั้นเวลาที่เราตายไปแล้วเนี่ยและมีคนกล่าวถึงเราในสิ่งที่ดีเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับอะไรประหนึ่งเหมือนกับเราเนี่ยมีชีวิตเป็นครั้งที่สองเพราะอะไรเพราะคนยังกล่าวถึงเราในสิ่งที่ดีนี่คือความหมายที่สาม ความหมายที่สี่เชคบอกว่าวะกีละอินนะฮูยุรซะกุบิซุรริยะตินศอลิฮะตินตะดะอูละฮูบะอดะเมาติฮิฉะนั้นความหมายที่สี่หมายถึงเวลาที่เราทำความดีต่อญาติใกล้ชิดของเราอัลลอฮฺตะอาลาจะ ให้เรามีอายุยืนทีนี้หมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มจะประทานริสกีที่ดีให้แก่เราด้วยกับการให้เรามีลูกที่ซอและห์ให้เรามีลูกหลานที่ซอและห์และเวลาที่เรามีลูกหลานที่ซอและห์แล้วเนี่ยเราจะได้ความดีงามยังไงพี่น้องเขาทำอะไรครับเขาขอดุอาให้กับเราหลังจากที่เราตายไปแล้วฉะนั้นเวลาที่ลูกของเราขอดุอาให้กับเราในขณะที่เราตายไปแล้วเนี่ยเชคบอกว่าฟะกะอันนะฮูมุอัมมะรุนประหนึ่งเหมือนกับเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่ประหนึ่งเหมือนกับเราได้ทำความดีอยู่เพราะลูกของเราขอดุอาให้กับเราความดีนั้นถึงเราไหมความดีถึงเราการขอดุอาอิสติฆฟาร์ขอความดีจากอัลลอฮ์ให้แก่เรานั้นจะยังคงไหลรินไปถึงเราในขณะที่เรานอนอยู่ในหลุมฝังศพฉะนั้นเมื่อเขาทำดีขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้แก่เราเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับเรานั้นยังมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เพราะอะไรลิอันนะดุริยะตะฮูตะดะอูละฮูเพราะลูกหลานของเราขอดุอาให้กับเราวะกะอันนะฮูมุตะวาซิลุลอุมริฉะนั้นเหมือนกับว่าเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ต่อเนื่องบนดุนยานี้ด้วยกับอะไรด้วยกับดุอาของลูกหลานของเราเหมือนกับหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่าเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์เนี่ยตายใช่ไหมครับเมื่อลูกหลานของท่านนบีอาดัมเสียชีวิตการงานทุกอย่างถูกตัดหมดแปลว่าผลบุญของเขาจะไม่ได้รับอีกแล้วใช่ไหมครับนอกจาก3อย่างเท่านั้น1ซอดากอตินญารียะก็คือทานซอดากอที่เป็นทานที่ไหลรินอย่างต่อเนื่องแปลว่าซอดากออันนั้นเป็นซอดากอที่ประโยชน์ของมันยังคงได้รับการใช้เช่นบริจาคหลอดไฟปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับคนมาใช้ร่มเงาคนได้กินผลไม้ของต้นไม้ต้นนั้นสัตว์มากินผลไม้ต้นไม้ต้นนั้นขุดบ่อน้ำเอาไว้คนได้ใช้ประโยชน์สัตว์ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับบริจาคมุสฮัฟอัลกุรอานคนได้เอากุรอานมาอ่านมาใช้เราตายอยู่ในหลุมฝังศพสิ่งเหล่านั้นที่เป็นทานผลบุญของมันก็ยังคงไหลรินไปหาเราในขณะที่เรานอนอยู่ในหลุมฝังศพ2เอาอิลมินยุนตะฟะอุบิฮิความรู้ที่เป็นประโยชน์เราสอนให้คนมีความรู้เราสอนให้ลูกอ่านฟาติฮะห์เราสอนให้ลูกอ่านละหมาดเราสอนสิ่งที่ดีให้กับผู้คนเมื่อเราตายไปแล้วลูกเราอ่านละหมาดลูกเราอ่านฟาติฮะห์คนได้ทำความดีตามสิ่งที่เราสอนตามในสิ่งที่เราเป็นแบบอย่างเอาไว้เราตายแล้วความดีถึงเราไหมถึงเราอยู่ประการที่3ท่านรอซูลบอกเอาวะลินซอลิฮินยะดะอูละฮูหรือลูกหลานของเราขอดุอาให้กับเราในขณะที่เรานอนในหลุมฝังศพดุอาก็จะยังคงไหลรินไปหาเราฉะนั้น3สิ่งเหล่านี้เชคบอกว่าฟายากูนุนะซาลุลอาซัล ฟะยะกูนุนัสลุลอะซะริบิวูญูดิซุรริยะติศอลิฮะฉะนั้นการที่เราจะมีอายุยืนยาวในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงการที่เรานั้นจะมีลูกหลานที่ซอเลห์ฟะอิซาวะซอละรอฮิมะฮูเมื่อเราได้เชื่อมสัมพันธ์เครือญาติของเรารอซะกะฮุลลอฮุซุรริยะตันซอลิฮะตันอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราได้รับริสกีด้วยกับการที่เราจะมีลูกหลานที่ดีตะดะอูละฮูบะอดะเมาติฮิฟะกะอันนะฮูฮัยยุนลัมยะมุตฉะนั้นเมื่อเรามีลูกหลานที่ดีแล้วลูกที่ดีของเราจะขอดุอาให้กับเราหลังจากที่เราตายไปแล้วประหนึ่งเหมือนกับว่าเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายจากโลกนี้ไปไหนฉะนั้นให้เราทำอะไรพี่น้องให้เราเชื่อมสัมพันธ์ในระหว่างเครือญาติของเราไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องทางฝั่งบิดาทางฝั่งมารดาของเราให้เราทำดีกับพวกเขาให้เรารักษาสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพวกเขาให้เราไปมาหาสู่พวกเขาให้เราทำในสิ่งที่ดีงามที่ศาสนาสั่งใช้เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือเราจะทำให้เราได้รับริสกีที่เพิ่มพูนและมากขึ้นจะทำให้เราได้รับอายุที่ยืนยาวจะทำให้เราได้รับริสกีด้วยการที่เรามีลูกหลานที่ดีจะทำให้เราถูกกล่าวขวัญถึงสิ่งที่ดีหลังจากที่เราตายไปแล้วฉะนั้นนี่แหละคือความดีงามพี่น้องนี่แหละคือความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะประทานให้กับเราในการที่เราทำความดีเพียงแค่เล็กน้อยแต่การตอบแทนของมันนั้นยิ่งใหญ่และมากมายยิ่งนักฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ด้วยกับการทำคุณงามความดีด้วยกับการได้รับในสิ่งที่ดีและความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม